ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแล้วครับผมรถบัสครับติดตั้งเครื่องเสียงรอบทิศทางครับ รถบัสคันนี้ก็ใช้ทั้งนำเที่ยวครับข้างบนก็มีเครื่องเสียงครับแต่พิเศษคันนี้ครับผมจะอัดเครื่องเสียงด้านล่างอีกครับรอบทิศทางครับผมไม่ว่าตามช่องตามอะไรเราใส่เครื่องเสียงอีกครับผมครับมาดูช่องแรกที่เราวางแผนใส่กันครับผมที่ลูกค้าอยากได้ครับผมครับนี่ช่องนี้ลูกค้าก็ตั้งใจใส่เครื่องเสียงอีกแล้วก็ต้องใส่ทั้งเบสกลางแหลมอยู่จุดนี้ทั้งหมดนะครับผมทางด้านเสียงด้านข้างรถครับผมทั้งเบสทั้งกลางทั้งแหลมเราอยู่จุดนี้ทั้งหมดครับรวมเสียงมาจุดนี้ทั้งหมดเลยครับผมโดยช่องแบบนี้จะมีสองข้างอยู่ฝั่งนู้นอีกหนึ่งข้างครับเนี่ยฝั่งนี้หนึ่งตู้ครับผมครับเราก็ใส่ฝั่งนี้อีกหนึ่งตู้ครับสองช่องครับนี่ก็เบสกลางแหลมเหมือนกันครับสไตล์แบบ จอดเวทีเล่นเลยครับผมนี่ครับผมเบสกลางแหลมเหมือนกันครับผม ระบบไฟตรงนี้ก็เป็นระบบ power สิบสองโวลต์ทั้งหมดนะครับผมและชุดข้างล่าง เราก็จะแยกเปิดจากข้างบนนะครับสมมุติว่ารถบัสจอดเล่นแล้วก็เปิดแต่ข้างล่างครับข้างบนไม่ต้องเกี่ยวเพราะว่าจะได้ประหยัดไฟอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับผมเพื่อให้ลูกค้า save ค่าน้ำมันมากขึ้นครับจุดนี้ผมก็จะจัดเต็มให้ลูกค้าเลยครับ เบสน่าจะเป็นสิบแปดนิ้วกันเลยนะครับสองดอกครับสิบแปดนิ้วผมจะจัดปลายพัดใส่เลยครับผมเพื่อให้ได้เหมาะกับรูปลักษณ์เสียงและรูปลักษณ์ที่ลอยดีครับของเบสปลายพัดครับผมเสียงกลางก็น่าจัดสิบสองนิ้วให้นะครับสิบสองนิ้วครับผมใส่เลยครับเสียงแหลมก็จะเป็นครอบที่สี่ครับเพื่อความสดใสของเสียงครับผมครับคือทำยังไงก็ได้ให้ดอกน้อยๆนี่ดังมากที่สุดคือจุดหลักครับที่เราคิดตรงนี้ครับผมเราต้องใช้ดอกที่ดีครับ power ที่แรงอย่างเดียวเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้าชุดนี้ได้ครับผมครับป่ะมาดูข้างบนกันข้าวกันครับผมข้างบนก็จะขึ้นยากแน่ครับเพราะว่าไม่รู้จักวิธีเปิดประตูครับตัวนี้ครับผมเปิดได้แต่ประตูคนขับครับบลู โมเมน โมเมน
A few moments later.
จะเปิดประตูล้มแล้วมันต้องมีวันกด ครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่บนรถบัสแล้วก็ร้อนครับร้อนมากเพราะว่า เป็นระบบห้องแอร์ครับตอนนี้ก็แอร์ไม่ได้เปิดชุดนี้เราก็แต่งคอนโซลหน้าให้ทั้งหมดนะครับผมจะมี mix วางอยู่นี่หนึ่งตัวครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายครับ control ด้วย mix อย่างเดียวไว้เป็น mix ตัวมีเอฟเฟกใส่ครับผมแล้วก็เป็นชุด control power ครับ cross คันนี้ผมจะเอาเป็น cross พี เอ ใส่เลยนะครับผมครับคันนี้ก็มีอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วครับผมแปลงยี่สิบสี่โวลต์เป็นสองร้อยสิบเรียบร้อยครับผมครับก็ง่ายในการทำงานเลยละครับผมต่อไปครับผมมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราก็จะใช้กลางตัวเก่าของลูกค้าไปเลยนะครับผมครับแต่เราจะสอดแทรกครับเบสเปลี่ยนเบสข้างหลังใหม่เป็นเบสปลายพัดสิบสองนิ้วทั้งหมดเลยนะครับนี่ข้างหลังครับข้างหลัง เอามือกล้องโอ้มือกล้องห้อนครับนี่ครับนี่เบสตัวเก่าผมก็เลยยกออกเลยครับยกออกเลยทีนี้ผมจะเอาปลายพัดสิบสองนิ้วของผมของงาน พี เอ ที่ผมทำขายเอาใส่ตรงนี้ครับสี่ตู้ครับผมครับ สี่ตู้เราจะหัน port ลมมาร่องนี้ทั้งหมดเลยครับ port ลมครับผมเพื่อให้การเดินทางของเสียงครับวิ่งไปถึงข้างหน้าเลยนะครับผมครับ ตั้งใจว่าอยากใส่หกดอกครับอยู่นี่ครับผมแรกแน่นอนเพราะว่าจุดนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้เลยแล้วก็จะตั้งตู้ฝั่งละสามแถวหรือฝั่งหรือจะแปดดอกก็ได้ครับเพื่อความสะใจของลูกค้าครับผมครับเสียงกลางครับเสียงกลางแล้วก็ใช้อันเก่าก่อนนะครับเสียงกลางถ้าไม่พอไงเราก็อาจจะเพิ่มให้ลูกค้าอีกครับผมคันนี้ลูกค้าก็จัดงบไม่อั้นเหมือนเดิมครับผมครับจัดเต็มไปหนึ่งคันงานรถบัส ครับไม่ว่าจะทางนี้ครับทางนี้ลูกค้าก็ใส่เหมือนกันครับสเปคเดียวกับฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้ก็มีสองช่องเหมือนกันที่ให้เราใส่ตู้ใส่ลำโพงก็ฝั่งนี้ก็สองช่องเหมือนกันครับเป็นเอาไปมาครับรถบัสคันนี้ดังรอบคันครับผมไม่ใส่แต่ข้างหน้านะครับข้างหน้าไม่มีที่ใส่ครับผม <laughs> ครับก็หนึ่งโปรเจกต์ครับผมสำหรับลูกค้าครับผมที่ไว้ใจเราครับให้ติดตั้งระบบเครื่องเสียงครับผมรถบัสคันนี้ครับผมรอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกไม่ว่าเป็นคอนโซลหน้าครับผมเราจัดการให้หมดครับผมครับและก็ฝากไว้หนึ่งโปรเจกต์ครับผมรอติดตามชมตัวนี้ได้เลยครับผมขอบคุณครับผม